ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยที่ได้มีโอกาสนะครับไปทำหน้าที่เป็นในนามของทีมชาติไทยนะเรามีธงไตรรงค์อยู่ที่หน้าอกทุกคนนะครับ ก็อยากให้น้องๆได้ภูมิใจนะครับว่าเราได้ทำงานทำหน้าที่เป็นคนไทยนะครับที่จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เราจะไปมุ่งนะฮะเรื่องของเหรียญทองมากจนเกินไปนะจนละเลยในเรื่องของความสำคัญความสำคัญของกีฬา ความสำคัญของกีฬาที่แท้จริงนะครับ คือการทำให้คนเรารู้จักแพ้ชนะและอภัยนะหัวใจสำคัญของกีฬาคือสปิริตการแสดงออกซึ่งความเป็นนักกีฬา ผลจะชนะหรือแพ้อันนั้นเป็นผลพลอยได้
สมาคมกีฬา Special Olympics แห่งประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในสมาคมที่อยู่ในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ หน้าที่ของเราก็คือการพัฒนานักกีฬาผู้พิการทางสติปัญญาให้ได้มีการพัฒนาทางด้านร่างกายทางด้านกีฬาและทางด้านจิตใจนะครับนะฮะโดยนักกีฬาของเราเนี่ยจะต่างจากนักกีฬาประเภทอื่นๆ ตรงที่ว่าเราเป็นที่เขาเรียกว่ากีฬาเพื่อการพัฒนาไม่ใช่กีฬาเพื่อการแข่งขันแต่อย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชัยชนะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ประเทศไทยนะครับได้ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน Special Olympics World Summer Games มาแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ เก้า ที่จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีนะครับ เราจะแข่งขันกันทั้งหมด หก ประเภทด้วยกันที่เราส่งก็คือแบดมินตัน ฟุตบอล กรีฑา ว่ายน้ำ บอชชี่ ปิงปองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาของเรา สามสิบห้า คน เจ้าหน้าที่ สิบหก คน เป็น ห้าสิบเอ็ด คน ก็จะไปที่ประเทศเยอรมนีนะฮะ เมืองหลวงของเขาคือเบอร์ลิน การแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดที่จัดขึ้นในปีนี้จะมีนักกีฬาจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศจำนวน เจ็ดพัน คนนะครับ เข้าร่วมการแข่งขัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ช่วยสนับสนุนนักกีฬา Special Olympics ของเราด้วยการส่งกำลังแรงใจไปช่วยนักกีฬาของเราให้แข่งขันกัน แล้วก็เป็นการพัฒนานะเป็นการให้กำลังใจนะฮะแล้วก็สร้างพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไปครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ผมกวินธรรมสัจจานันท์นะครับในนามของตัวแทนทูตนักกีฬา Special Olympics ของไทยนะครับผมหลังจากที่ได้มาสัมผัสกับนักกีฬา Special Olympics แล้วเนี่ยซึ่งต้องบอกตามตรงว่ามีความประทับใจเป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งหลังจากที่ได้เห็นความพยายามของทุกๆคนแล้วเนี่ยย้อนกลับมาดูที่ตัวเองเลยครับว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยเป็นนักกีฬาก็พยายามกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ต้องใช้ความหนักในการฝึกซ้อม แล้วก็เตรียมร่างกายตัวเองเป็นอย่างมากนะครับผมแต่ว่าสำหรับนักกีฬาของ Special Olympics ทุกคนเนี่ยเขาต้องพยายามมากกว่าผมหลายเท่านะครับผมซึ่งตรงนั้นเป็นสิ่งที่เขา อดทนแล้วก็พยายามต่อสู้ให้ได้มานะครับผมซึ่งยังไงก็ขอฝากกำลังใจจากพี่ๆน้องๆคนไทยทุกคนนะครับให้ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาโอลิมปิกของไทยนะครับผมที่ที่จะทำการแข่งขันนะครับยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนเขาเยอะๆครับยังไงคือเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กหรือสิ่งที่ใหญ่เนี่ยทุกอย่างเริ่มต้นที่หัวใจครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ พวกเรานะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้
เริ่มจากที่พวกเรา บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะได้มีส่วนร่วมในการร้องเพลง Special Olympic Sharing Song นะคะร่วมกับพี่จุ้งพี่ดังแล้วก็น้องเอด้าค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ได้พูดเกี่ยวกับการแข่งขัน World Game ในบทสัมภาษณ์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่ากว่านักกีฬาจะผ่านการแข่งขันในแต่ละกีฬาชนิดนั้นต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักเลยค่ะ
ค่ะการเป็นทีมเวิร์คแล้วก็มีเป้าหมายมีโฟกัสที่เหมือนกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีเรื่องการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมออีกทำให้นักกีฬาของพวกเราประสบความสำเร็จได้แน่นอนเลยค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่ๆนักกีฬาทุกๆท่านนะคะโชคดีกับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะสู้ๆค่ะ
วันนี้นะผมก็ได้เห็นการฝึกซ้อมของนักกีฬาทั้งหกชนิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกีฬาว่ายน้ำบอชชี่ฟุตบอลแบดมินตันแล้วก็เทเบิลเทนนิสครับก็เห็นทุกคนตั้งใจซ้อมกันมากเลยครับ
ครับร่วมกันเป็นแรงเชียร์แล้วก็แรงใจกันนะครับสำหรับนักกีฬาที่จะไป Special Olympic World Summer Games สองพันยี่สิบสาม ที่เบอร์ลินเยอรมนีนะครับผมสู้ๆนะครับ
สู้ๆครับ
พวกเราตั้งใจฝึกซ้อม ทุ่มเทการฝึกซ้อมไปแข่งขันครั้งนี้กันอย่างเต็มที่ค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะจ๊ะ เราจะทำให้เต็มที่เย่